ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Hunter Game ซิ แล้ววันนี้อยู่ในเกมเกมผีคนไทย หก พี เอ็ม
โอเคก็สวัสดีนะครับผม
เดี๋ยวก็เริ่มเกมเลย อ่าเดี๋ยวให้เขาพูดก่อน
โอเคนะครับ ทางผู้ชมของวิทย์ No สาระนะครับ ก็ฝากไปติดตามช่อง Hunter Gaming ด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามช่องวิทย์ No สาระด้วยนะครับผมคลิปนี้มีคุณภาพนะครับผม
โอเค กับน้าเข้ามาใกล้ๆหน่อย เอออ๋อตรงนี้เป็นร้านค้า shop โอเคโอเคเดี๋ยวเลื่อนกลับที่เดิมอ่ะ คือเกมอย่างแรกอะเดี๋ยวปรับคุณภาพแป๊บนึงเกมฟุตเกมโคตรแหลกเลย
แหลกจริง
คนมันเยอะด้วยเนาะ ให้คุณภาพเหลือสามดีกว่ามันจะได้ลื่นใช่ไหม
ปรับคุณภาพก่อนปรับคุณภาพ
อ่ะรหัสนายอยู่ไหนอะเพื่อน
ไม่ต้องอ่านชื่อแล้ว นี่ปรับคุณภาพแล้ว
โอเคเราจะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชายดี
แล้วแต่
เราชอบหน้าผู้หญิงมากเลย เพราะฉะนั้นเราจะมาเป็นเกย์กันนะครับทุกคน Let's go
อ่านชื่อใช่ไหม
โอเคเราเลือก gender เป็นผู้หญิงแล้ว
โอเคตามมาตามมา
อ่าเอ็งอยู่ไหนล่ะ อ่าโอเคไป
สหาย นายให้นายให้นายเลือกไอซิงเกิลนะเอ้ยไม่ใช่ อันที่สามอ่ะชัด
เออ multi multi โอเค
มันหลายคน เฮ้ยวิวิทเร็วเข้ามาเอาไว้ทางนี้
โอเคผมเข้ามาอยู่กับเพื่อนแล้วแล้วก็มีคุณ
เฮ้ยมีคน
แล้วก็มีคุณจวิจิวจิกี้
ไข่วะ
ถ้าคุณจะได้ยินเสียงแขกเอ้าไฟดับอีกแล้ว ถ้าคุณจะได้ยินเสียงแขกรับเชิญเบาก็ไม่แปลกเลยนะครับ
ใช่
เพราะว่า ผมใช้คนละเครื่องกันมันไม่ได้เป็นเสียงในเครื่องนะว้าว
ตอนนี้คุณน่าจะกำลังอัดคลิปอยู่นะครับซึ่ง คุณเอ่อได้ collab กับคุณเป้าเป่าไปแล้วนะครับ
ไม่เปิดอยู่หวังว่าไม่จะทำงานนะ
แบบนี้ หวังว่าคุณวิทย์ No สาระนะครับจะ พอรู้จักแบบนี้แหละมั้ง
เอาจริงๆผมผมไม่เคยดูใครเล่นเลยนะ
โอเค
เป็นคนไม่ใช่เป็นคนไม่ค่อยชอบเกมผีเพราะฉะนั้นก็เลยไม่เคยรู้จักเกมนี้เลยเดี๋ยวจะแสง โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้คือ
โอ้
first impression
มาดูกันว่าเป็นไง
คือคือผมก็สงสัยนะทำไม intro มันนานจังเลย <laughs> อยากเล่นเกมแล้ว
เอออยากเล่นแล้วอ่ะผมไม่โคตรนานเลย
หก พี เอ็ม Astrud the แปดสิบ year ฮะอะไรอ่ะอ่านไม่ทัน Warning this game has jump scare and flashlight
ไหน เราปล่อย
ใครที่เป็นโรคกลัวแสงนะคะ มันมันมีแฟลชนะ แล้วก็มี jump scare ด้วย
มีงานกีฬาสีฉันต้องช่วยงานจนถึงเย็นเลยก่อน
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสี ตอนนี้เราต้องช่วยกันแล้ว ก่อนที่มันจะค่ำไปกว่านี้ หรือไม่ก็ก่อนที่มันจะเย็นไปมากกว่านี้ โอเคไป เดี๋ยวผมพากย์ให้เองนะฮันเตอร์ไม่ต้องพากย์คุณฮันเตอร์เกมซิ่งค่ะ
จ้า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 
โอเค มันจะหมดหกมันจะหกโมงนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงในเกมหรือเปล่านะ แต่เสียงในเกมครูเสียงเพราะมาก เอาตรงๆ
เออ
ครูครูเสียงน่ารักมากเลยอะเอาตรงๆจากใจ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนตามเรามาพี่พี่ตามเรามา
โอเค first impression
แม้โอ้ไม่ฉันจะทักเกล็ดฉันไว้บนห้องตามเรานะ
ต้องรีบไปอะไรนะเฮ้ย เสียงผู้หญิงพากย์น่ารักมากแกนี่มีเทียน มีเจ้าพ่อเทียนชาอูหลงประจงประจงจิ้ว
ตามมานะจ๊ะ ชาว
ประจงจิ้วหมิวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเฮ้ยฮันเตอร์หันมาหน่อยฮันเตอร์หันมันหันมาหน่อยดิเฮ้ยตกใจตอนแรกนึกว่าฮันเตอร์มีกล้าม
สา เฮ้ย เราไอแพดกัน
ฮะ เออนี่ไง iPad อะไรงั้นน่ะเอาแล้วเพื่อนอีกคนนึงล่ะ เพื่อนอีกคนนึงของเราล่ะ อันเราไปเปิดฟังกันดีกว่า ใครอะ หนูหนูลืม iPad ครับ
แล้วแล้วครูมีอะไรเยอะกว่า
เดี๋ยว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 ครูครูครูกระดูกโอเคไหม ก็หนูบอกว่าหนูลืม iPad ก็หนูบอกว่าหนูลืม iPad เอาแล้ว
อะไรวะ
Joking มันแค่การแกล้งใช่หรือไม่อ๋ออะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ this paper โอ้ลายมือหมอ
กระดาษเอาชีวิตรอดจาก ที่ของของการ
How to survive from the How to survive from the ghost ก็คือวิธีการเอาชีวิตรอดจากผีหมีปีศาจ
มีในอ่านใน
อ๋อ ห้องที่ประตูเย็น
ยันสีแดงจะปลอด
อ๋อ ห้องที่มียันสีแดงจะปลอดภัยนำเศษตะปูไปเผา เดี๋ยวครูบาครูบาอะไรครูบาครูมาใช่หรือไม่ ไม่ใช่ครูบาใช่ไหม โอเค
อย่าง
โอเค เราเราควรเดินตามครูไปไหมอ่ะ นี่ไงห้องนี้มียันแดงเราเข้าห้องนี้ก่อนห้องนี้มียันแดง
ไป เฮ้ยตามเรามาที่ห้องมสี่ทับสี่เราจำได้ว่าที่แป้งเล่นแล้วมันมีเศษผลนะ
โอ้นี่คือผู้เชี่ยวชาญในการเล่นนะคะไปไปดูกันดีกว่า แล้วทำไมนายมีตะเกียงแบบตะเกียงเจ้าพ่อขุนนางขุนแผนศรีมหาราชอะไรของเขา ติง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  คุณผู้หญิงเข้ามาเร็ว
อันนี้นะครับทางเกมเขาบอกถ้าเข้ากลุ่มแล้วให้ไปกดรับนะครับ
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ย
กลับมา <laughs> ผี t-post นี่หว่า เราไปต่อดีไหม
ไปที่ห้องมสี่ไปที่ห้องมสี่ครับ
โอเคเขาบอกว่าให้ไปที่ห้องมสี่ทับสี่นะครับ อันนี้ห้องเก็บของ อันนี้หกทับสาม
ลงไปข้างล่างก็ลงไป
เดี๋ยวต้องโอ้ย
ว้า
ครูบ้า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 
ไปแล้ว นี่
ห้องนี้มียันแดง
แต่ยังเราขับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เอาฮันเตอร์หายไปไหนฮันเตอร์เกมซิ่งหายไปไหน
ผมไม่เกิดใหม่นะเดี๋ยวผมยิงก่อนมามาเอ้ยกูอยากที่หัวจะแบบนี้
อยู่ไหน
เดี๋ยวเราไปหา
อยู่ที่ห้องหกทับสามนะ ห้องหกทับสี่อยู่ห้องหกทับสี่มหกทับสี่
ได้นะ
อุ๊ยโอ้
ไป
เจ็บหลังเออ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเจ็บหลังนะ แล้วคือเราต้องเอาเศษคือเราต้องหาเศษตะปูไปเผาใช่ไหม เอาห้องล็อก
ใช่ มันอยู่ที่ห้องมสี่ทับสี่
เอา
อันนึงอ่ะ
ห้องมสี่ทับสี่อ๋อ เดี๋ยวฮันเตอร์กำลังไปเอาใช่ปะ
เออเดี๋ยวเราลงไปเอาเอง
โอเคโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราช่วยหาด้านบนเลยก่อน โอ้แต่เจ็บหลังมากเลย
มาเดี๋ยวเราเปิดห้องนี่ไงห้องเผา
อ๋อ
เข้า หลังได้ไหมล่ะ นี่ไงเดี๋ยวผมแล้วก็
คือผมพยายามไม่หันมองด้านหลังนะผมกลัวมาก ตอนนี้ Light a fire burn handle อ๋อ Light a fire อะไรอะอะไรคือ Light a Light a fire คืออะไรอะอะไรคือ Light a fire
ขอรับไฟแช็กก่อน
สักซี่คำคอมันลอยเช่นกด
เผาแล้วนะอันนึงเผาแล้วนะ
โอเคได้ยินเสียงอยู่
อยู่ไหนเนี่ยลงมาข้างล่างเลย
อะไรมันกรี๊ดอะไรมันกรี๊ด
เร็ว
โอเคให้ลงไปด้านล่างใช่ไหมเดี๋ยวผมลงไปด้านล่าง ถ้าผมเจอครูผมจะรีบวิ่งทันทีเพราะผมเกลียดผีครูมาก
ให้รอดนะจ๊ะ ไม่โนสาระ
ฮิโล
ห้องนี้มีปะ
ฮิโลลงมาห้องมสี่ทับสี่แล้ว นี่ไงอยู่ห้องเก็บของอ๋อนี่ไง เบิร์นอ๋อนี่ไงที่เผาเจอแล้วเจอแล้ว
แวะ แวะช่วยด้วย
เราอยู่ห้องมสี่ทับสามนะเอ้ยสี่ทับสามไปเปิดประตู
เจอปะเจอไหม
โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราหาก่อนมันมันจะอยู่แถวไหนอะบอกหน่อย
ไม่รู้ดิ แล้วแป๊บนึงสปอร์ตโค้ดอยู่ เออมันจะอยู่ห้อง
ครูชมิชโมชไม
ว่าไหน มันน่าจะอยู่ตามชั้น
อ๋อมันน่าจะอยู่ตามลิ้นชักใช่ไหม อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้ตามชั้นต่างๆตามชั้น
อ๋อคือชั้นหนึ่งมันจะมีสักอันหนึ่งใช่ป่ะ
ประมาณนั้นอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูขึ้นไปดูมห้านะ เราจะไปดูที่มห้า
เฮ้ยระวังนะชอบเฝ้าชั้นมห้า เฮ้ยกระโดดไป ตาย
นี่ไงห้องยันแดงห้องยันแดงเข้าไปเข้าไป
เขาคงเขาคงอย่างแรงใช่ปะ
หรือห้องยันแดงมันจะไม่มีไอ้นี่หรือห้องยันแดงมันจะไม่มี
เฮ้ยเจอเพื่อน
หรือห้องที่มันเป็นยันแดงมันจะไม่มีแบบ ตะปูหรือเปล่าใช่ป่ะ
ไม่มันเราจำได้ว่าห้องเขาสีสีมันสีแดงๆเอาไว้
อ๋อ
อย่า
แล้วคือเรายังไม่
จาน
เราเจอจาน แต่จานเข้ามาไม่ได้เพราะเราอยู่ในห้องเรียนแดง โอ้โหเมื่อกี้นี่เอาซะใจแบบใจทะลุทะลวงอะ
จานก็มา
ผมเห็นใครล้มก็ไม่รู้ คือเราอยู่ชั้นม ห้ากับคุณผู้หญิงนะแต่นายอยู่ฝั่งนู้นอะ เนี่ยเราอยู่ฝั่งเนี้ยฮันเตอร์เห็นแล้วปะ
อยากได้เห็นน้องผู้หญิงไหม
เห็นเห็น อุ้ย
มาหาเนี่ย
ครูยังเดินอยู่หน้าห้องเราจะเดินไปหาได้ยังไงล่ะ
เฮ้ยไอ้ครู
มันดักเรา มันดักเราอยู่ เราไปไม่ได้
เฮ้ยคิดว่ามาเลย
คือถ้าเราโดนคือถ้าเราโดนครูตบหน้านี่มันจะตายไหมหรือจะต้องเกิดใหม่หรือจะยังไง
เขาแค่มาเกิดใหม่ที่ห้องที่เราเป็นไฟแข่งกัน
อ๋อ
มันน่าจะแบบไม่มีวันแบบไม่ได้เหมือนตายแล้วตายในจอ เฮ้ยนี่ไงเด็กตะปู
เออหาไปเลยเราเราหายังเรายังหาไม่เจอเลย
เราเจออันที่สองแล้วนะจ๊ะ
โอเคเอาไปเผาเลยเดี๋ยวเราเล่าครูให้
ลอง สปอร์ต อยู่ชั้นอะไรกันเนี่ย
นี่ไงเราอยู่กันหลังฮันเตอร์เนี่ย ถ้าตายเราก็ตายด้วยกันนั่นแหละ
มานี่ไงห้องเผา
ไม่มีครู
เผาอันที่สอง
ไม่มีครูไม่มีครู งั้นเราดูชั้นล่างดีกว่า เฮ้ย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  อะไรใครใครมาใครกรี๊ด
อีกอันหนึ่งเราก็จะไปด่านต่อไป
อ๋อแล้วมันมีด่านต่อไปด้วยเหรอ
นี่มันจะต่อไปเรื่อยๆเลยอ่ะจะอ่ะคือง่ายๆก็คือเราต้องหาทางออกจากเรียนกันหลังจากนี้มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรวะ
อ๋อ
เราก็จะตกกันเออประมาณ
ครูมา ชี้
เดี๋ยวอยู่
โอเคเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ตามไปแล้ว มาแม่ช่วยกันหาต่อก่อน
มันล็อกมันล็อก แล้วพัก stamina ก่อนแล้วพัก stamina ก่อน
เออพัก stamina ไว้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวสามสองหนึ่งวิ่งไปตรงนู้นนะมันมีห้องทับสามป่ะหรือไม่มี มีสามป่ะ มีมอสามป่ะ
ไปไปหาที่ชั้นโมห้าปะไปหาพวกเองพวกเรียนแดง
ห้องนี้ล็อก ล็อก
ปวดภาษาไทย
อุ้ย เสียงตะแนวตะแนวมาจากด้านหลังเมื่อกี้เนี้ย เบรด
สมอนสมอนอย่าขอร้อง อีกคนโอ๊ย
ครูครูสมรกินนายอ่ะเพื่อน
สมอนสี
ครูสมรเขย่าหัวอยู่หน้าห้องเราอ่ะ เอ้าครูแล้วครูเขาก็ไป
เห็นไหม ไปหา
ทำไมครูเขากลัวยันแดง สงสัยปะ
เป็นคนที่กินแบบ
ชี้ชูชี้ชูชูชี้เฮ้ยห้องนี้ ห้องนี้ก็มี เพื่อนผมมันเบียวสควิดเกมแล้วตอนนี้ช่วยด้วย
ช่วยช่วยกัน
คือเรายังไม่หาหาไม่เจอเลยเรามาใช้อีกห้องนึงห้องข้างๆมันมีห้องข้างๆที่มันเป็นยานแดงอะ แต่ไม่มีนะห้องนี้ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ชั้นที่เราอยู่ เหลืออีกแค่อันเดียวแล้ว
จริงๆเราก็เดินออกจากโรงเรียนนี้ได้นะแต่เราทำไมเราไม่เดินออก
ไม่ได้หรอแล้วอ่ะ
หรือมันเกิดพลังวิเศษไว้ ให้เราต้องเผา ล็อก เราเกลียดในห้องที่มันล็อกมากเลย ล็อก เราเห็นหัวนายตกลงมาผ่านหน้าเราเฮ้ยเราลองเช็คในห้องน้ำปะ
เออใช่เราหาแก่เนี่ยแล้วเราไม่ได้ตัวตาย
ยูโน่เราอยู่ชั้นล่างแล้วเราก็อยู่อย่างชิวๆชิวกาย
ไกลแต่ว่าจะไปหาเนี่ย
เราเห็นหัวนายตกใส่หน้าเราเมื่อกี้เนี้ยโคตรตกใจ แต่ดีนะเราเป็นชายแท้เราไม่คิด ชายแท้เล็บเจล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่แท้
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเซนเตอร์ชอบว่าเราว่าเป็นเกย์
เฮ้ยโอ้
อยู่ดีๆเสียงก็ดังมาจากไกลเลยเฮ้ยครูห้องเก็บของโอเคไม่มีอะไร ไปดีกว่า
กูอย่ามาเกลียนกูอย่ามาเล่น เป็นใครผม ขอร้อง กูอยาก กูอยากมาหาผมนะ
เราเห็นครูอยู่แถวนั้นแหละโอเค เดี๋ยวเช็คหลังให้เพื่อน
ไปดูชั้นม ห้าไหมเพื่อน
เออชั้นมห้าทำไมครู ตายแล้ว
เราตายบ่อย
โหเมื่อกี้นี้คือ hunter แบบปิว ปิวเลย คือปิวเลย
มห้า ชั้นมห้ามันมีอะไรบ้างไปเช็คแถว
อุ้ย เดี๋ยวเราล่อครูไว้ให้ไปเช็คชั้นมห้าเถอะ
เราอยู่ชั้นมห้าเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไร เช็คแถวๆห้องน้ำชั้นมหกมห้าได้
เอามันขึ้นไปแล้วครูขึ้นไปยัง
เฮ้ยโอ้สมุดสีอ่ะ
เราจะเรียกครูว่าสมอนศรีหรือสมอยสอน
สมัยก่อน
โอเคสมัยสอนนะครูสมัยสอน
สมัยก่อนยังไม่อยู่ ต่างคนต่างอยู่เดี๋ยวผมเอาสมุดแก ร้อนเลย
ล็อกอะ ห้องนี้เรายังไม่ได้สำรวจใช่ปะเดี๋ยวสำรวจแล้ว
หมดแล้ว
และและอีกอันนึงมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะดิ เราคงต้องใช้ตัวช่วยแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมอ่ะจะตัดไปตอนที่เราไปเจอกันเลยดีกว่าไป
มาเลย
ไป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 
เฮ้ยเอาเราไม่ทำได้
ทุกคนทุกคน ติด คือครูคุณครูคนนี้เดินได้ตัวแม่ตัวมัมมาก เอาเอา
เฮ้ยครูเขามาเดินป้วนเปี้ยนเลย
ครู ครูสรุปจะมาหรือไม่มา เกลียดที่เวลาโดนเกลียดที่เวลาแบบ อ้าย ครูเตะปากแล้วเหรอ อุ้ย มาทำไม <laughs> t-post
เอ๊ะอีโมอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะรีบไป เฮ้ย เอาเนี่ย มันอยู่ฝั่งนี้แหละ
หน้าจอเรายังไม่หายซูมเลย
แล้วครูเขาก็จะถามเราว่านักเรียนทำอะไรทำอะไรอยู่คะแล้วก็จะโพสต์
อ๋อคือตอนจบเหรอ ห้องล็อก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 เข้าเข้าห้องนี้ ห้องนี้ป่ะ
เฮ้ย
นี่ไงเนี่ยเหมือนเราเจอเมื่อกี้เนี่ย แดง เมื่อกี้ตะโกนเลย ครูเขาลำอยู่ได้หยุดลำรำคาญ
เฮ้ย
เป็นอะไรที่โคตรไม่น่ากลัวเลย ไปไหนละฮันเตอร์ห้องอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยฉันเรียกเร็ว เราจะเผาอันสุดท้ายแล้วนะ
ครูเขายังอยู่ตรงเราอยู่เลย
นี่
นี่ไง โอเค โอเค นักเรียนทำอะไรอยู่คะ ครูจะหมวยสอนตายแล้วเนี่ย มัน
ไม่
ไปแล้วใช่ไหม
เดินไปป้อมยาม
เฮ้ยเสียงเสียงน้องผู้หญิงน่ารักมากเลยนี่เราไปหายาม ค่ะเออเราอยากรู้ว่าค่ายอะไรเป็นเราอยากรู้ว่าค่ายอะไรที่เป็นคนสร้างเกมนี้ขึ้นมา
ค่ายพอสตูดิโอ
อ๋อเออใช่ค่ายพอ แต่อยากรู้ว่าเขาเป็นคนทายภาคอะไร
คนไทย
ภาคอะไรหมายถึงคนภาคอะไรอ่ะอยากรู้
น่าจะใช่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวทำไม เดี๋ยว ทำไมยามก็อยู่นี่แล้วทำไมผีมันฟูไม่หายามล่ะ อ๋อนี่ไงเจอครูสมรศรี คุณเล่าให้ฉันฟังได้ไหมคะ อ๋อเขาตายไปยี่สิบปีแล้วครูสมรศรีอ่ะ
ใช่
โดนคำสาปมนต์ดำใส่
ใช่
นี่ไงคาซีน
เฮ้ยทำไมการบ้าน ยากจังเลย
รวมด้วยประชาชนไทย เป็นประชารัฐ คือเราอยากรู้ว่าครูเขาฟังเพลงชาติอะไรทำไมเขาตายเลย
แกต้อง โอเคกัน
เปิดประตูให้ฉันออกไปได้ไหมคะ
ประตูฉันเอาไปได้ไหมคะ
แจตัวฉันเอาไว้ในห้องตรวจคณิต
อ๋อไปเอากุญแจในห้องคณิต
แจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
ถ้าอยากจะออกต้องไปเอากุญแจเอง
มันไม่ไปเอามาด้วยกันกับฉันล่ะ
ทำไมอะ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
แล้วมันจะมีผีอยู่ตนใช่ไหม
โชคดีล่ะ
ผีตนเดียวก็ว่าเหนื่อยแล้วทีนี้ผีอีกตนหนึ่ง ตกใจ
ในห้องครับ
ตกใจตะเกียงฮันเตอร์
ไม่รู้ไหมว่ามันจะให้ทำแบบ ทดสอบก่อนที่จะได้กุญแจแล้ว
โอเคมาถึงตึกวิทย์แล้ว
เฮ้ย ไม่ใช่หัวใจวาย
นี่คือพี่ที่หัวจะ
ตายแล้วนะ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
นายรู้ไหมว่าครูอ่าว่าอ่าที่พักเขาก็
พี่พูดให้ดีๆหน่อยได้ไหมครับผมฟังไม่รู้เรื่อง เป็นครูคนนั้นแล้วล่ะ โอ้อันล็อกได้สักทีหนึ่ง ไหนดูซิ
เอาวิเปิดปิดตูไหม
เราไม่ได้กด
นายต้องช่วยเราทำด้วยนะ
Please sit down.
โอเค I'm sit down.
เธอบอกว่า ส่งเอากุญแจค่ะ
เรามาเอากุญแจค่ะ
ข้อสอบสารผิด
ได้สิแต่ต้องทำ this exam first ก็คือหนูทำข้อสอบนี้ก่อนนะ ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ
ได้ปะ
ได้ค่ะ มัน easy มากมาก
ได้เวลาใช้เครื่องคิดเลข
ตุ๊ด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 
ทำผิดกฎเท่าไหร่
ก็สามสิบไงยี่สิบลบห้าสิบเหลือสามสิบ อ๋อติดลบสามสิบนี่หว่า สิบเก้าแล้วสิบแปดสิบเก้าแล้วโอเค ยี่สิบเจ็ด
ผ่านเว้ย
ยี่สิบเจ็ดแล้วนะยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยลบสิบสองเหลือ แปดสิบแปด สิบคูณสอง ยี่สิบ แปดหารสองสองสองสี่สองหกสองสิบแปด
แล้ว
สี่ แค่นี้ง่ายง่ายครู สิบห้ายี่สามสิบยี่สิบสิบสามสิบกับยี่สิบเหลือ สิบสามสิบกับยี่สิบ
เราได้กุญแจแล้วนะ
โอเคถูกต้อง โอเคเราได้เราทำเสร็จแล้ว Well done here is your reward นายชัยนนท์เปรมสุข ฮะ อะไรของครูเนี่ยอี ครู อะไรของครูเนี่ย อะไรของครู
เนี่ยหนูได้กุญแจมาแล้ว มันเปิดได้ไงอะคะ
มันเปิดยังไงคะ
พี่ ไม่ ไม่นะ
ยัง
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่
ออกไปเร็วยามตายแล้ว
มันนี่ไง unlock โอเค เรียบร้อยผ่าน ผ่านแล้ว เย้เอา part สอง
เฮ้ย
ฮะ ปมไม่
ฉันจะเข้ามาใช่ไหม
ปมไม่นะ
ไม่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 รู้
เดี๋ยวเราทำ part สองนะครับทุกคน